สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับการเตรียมงาน เกี่ยวกับประเพณีนะครับบุญลอยกระทง นะครับโดยในวันนี้นะครับทางผู้นำนะครับแล้วก็ทาง พี่น้องครับในหมู่บ้าน ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการเตรียม วัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็คือพวกวัตถุดิบนะครับก็จะมีต้นกล้วยนะครับ มี อันนี้เลื่อยเดี๋ยวเลื่อยคันธนูนะครับ ก็จะมีธูปมีเทียน ซึ่งเป็น องค์ประกอบนะครับในการทำกระทง นะครับส่วนต้นกล้วยนะครับก็คือนำมาหั่น นะครับมาหั่นประมาณความหนาประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆนะครับประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเราหั่นหนาเกินไป เวลาเราลอยครับกระทงอาจจะจมได้ นะครับก็คือเอาขนาดความหนาไม่เกินนิ้วครึ่ง นะครับวันนี้ก็มากันหลายคนนะครับก็ มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการเตรียม เตรียมงาน นะครับเพราะว่ากระทงที่เราทำ เราก็ตั้งต้องทำเผื่อนะครับชาวบ้าน นะครับอันนี้ก็คือ การตัดนะครับตัดต้นกล้วยหรือว่าการหั่นเลยครับ ก็คือช่วยกันกับผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้นะครับ เพราะว่าทุกวันในการ ทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงก็ทำได้ ผู้หญิงก็มีความสามารถสูงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการจับเลื่อยจับค้อน การตอกตะปูนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง สุภาพสตรีมีความ เก่งมีความสามารถนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง เทียบเท่ากับผู้ชายทั่วไป นะครับวันนี้ก็จะพา พามารีวิวนะครับให้ดูทีละขั้นตอน นะครับก็คือหลังจากที่เราได้ต้นกล้วยมานะครับก็คือมาทำการหั่น นะครับเพื่อ นำไปตกแต่งนะครับเป็น กระทง เพราะว่าในหมู่บ้านนี่นะครับ เขาจะห้ามใช้นะครับในเรื่องโฟมนะครับ ห้ามใช้โฟม ก็คือต้องหาพวกวัตถุดิบ ที่สามารถย่อยสลายได้นะครับนำมาทำกระทง นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียด ต่อๆไปอีกนะครับว่าจะเป็นแบบไหน กล้วยก็เป็นกล้วย ต้นแก่ต้นอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับขอให้เป็นต้นกล้วย ที่มันใหญ่ผ่าศูนย์กลางประมาณ หกถึงแปด นิ้ว นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็คือ การตัดใบตองครับตัดใบตองเม็ก นะครับเพื่อทำเป็นรูป นะครับทำเป็นรูปที่จะ นำไปติดที่ ที่ต้นกล้วยครับที่เราหั่นนะครับ ก็คือมาตัดแล้วก็เม็กเม็กเม็กไว้ นะครับถึงเวลาจะได้เอาไปเสียบใส่ ที่ ต้นกล้วยที่ได้หั่นเป็นท่อนๆเอาไว้ วันนี้ก็จะเริ่มมากันเรื่อยๆนะครับ ผมก็รีวิวแต่เช้าครับสังเกตภาพอาจจะดูมืดๆหน่อยหนึ่ง นะครับนี่คือลักษณะของการตัดนะครับตัดใบตอง ก็คือพับง่ายๆนะครับ พอแบใบตองเส้นมากับพับเข่ากลางเข่ากลาง นะครับไม่ได้ทำยุ่งยากพับง่ายๆ พับซ้ายพับขวา แล้วก็ ใช้กรรไกรนะครับตัด ตัดแล้วก็เย็บติดไว้ก่อน นะครับเพื่อเวลาไปเสียบที่ ต้นกล้วยมันจะได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ทำไม่เย็บไว้ ถ้าพับเสร็จถ้าไม่เย็บไม่อะไรมันก็จะรุดนะครับ มันก็จะบิดเบี้ยวไปทั่ว นะครับก็คืออันไหนที่มัน สามารถทำสำเร็จแล้วก็คือทำไว้ก่อน นะครับส่วนการประกอบ ก็คือต้องรออีกนะครับรอทีละขั้นตอน ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับซึ่ง เราจะจัด สำหรับ พระสงฆ์ครับที่ จะนิมนต์มาร่วมกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการลอยกระทง นะครับเราไม่ได้ลอยเฉพาะ หากคนในหมู่บ้านนะครับ ก็คือจะเน้นในส่วนของพระสงฆ์ มาร่วมพิธีกรรม นะครับเพราะว่ามันจะมีพิธีการทางสงฆ์บ้างนะครับเล็กน้อย นะครับเหลือเหลือจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ ทาง ชาวบ้านหรือว่าประชาชนทั่วไป ตรงนี้ก็จะมีต้นผ้าป่านะครับ ลักษณะของต้นผ้าป่าก็จะมีชะนีนะครับ อันนี้คือปัจจัยหลักมีชะนีมีชุดผ้าไตร นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสบงก็ได้เป็นผ้าอาบน้ำฝนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นผ้าสีเหลือง เพื่อนำมาติดไว้ที่ ต้นกล้วยนะครับที่เราทำเอาไว้นะครับ เรียกอีกในหนึ่งก็คือต้นผ้าป่า นะครับต้นผ้าป่าก็คือจะต้องมีลิง มีสัญลักษณ์ของของลิงนะครับ คือทำจากผ้าขนหนูครับผ้าขนหนูมาพับพับพับ พับเสร็จก็แตะ หาสิ่งของมาแปะเพื่อเป็น จมูกเป็นปากเป็นตาเป็นอะไรนี่แหละครับ อันนี้คือการผูกผ้านะครับผูกผ้าคือเริ่ม เริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับก็แบ่งงานกันคนละนิดคนละหน่อย ใครจะพอจะทำตรงไหนได้ ก็ไปช่วยกันทำตรงนั้นนะครับ เราไม่ได้ไปทำ พร้อมกันใน ในเวลาเดียวกัน นะครับก็คือทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน นะครับสังเกตเมื่อกี้ที่รีวิวให้ดูนะครับ คนหนึ่งก็คือการ ตัดต้นกล้วยนะครับหั่นต้นกล้วยเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือการพับใบตองครับพับใบตองแล้วก็ ทำการเย็บนั่นไว้เป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นการผูกผ้านะครับ ก็คือถนัดใครถนัดมันนะครับ ใครถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้น แล้วก็จะมีในส่วนของ ทางโรงครัวนะครับโรงครัวก็จะมีเหมือนกัน นะครับเพราะว่าการทำงานมันก็ต้องมีการหุงหาอาหารเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนี้ก็เริ่มแม็กนะครับเริ่มแม็กใบตอง นะครับติดกาบกล้วย การเสียบตรงนี้นะครับก็คือใช้ ใช้พวกเข็มนะครับเข็มเล็กๆเป็นตะปูเล็กนะครับ ถ้าใช้ไม้ก็ได้เหมือนกันครับพวกไม้ไผ่นะครับ พวกไม้ไม้จิ้มฟันพวกนี้ครับ ไม้จิ้มฟันก็ไปเสียบเสียบเสียบ ล็อกทีละ ทีละชิ้นทีละชิ้น นะครับเพื่อให้มันเป็นรูปกระทง ก็ทำกันหลายลวดลายนะครับ เรียกแต่ไอเดียนะครับไอเดียใครไอเดียมัน ใครคิดได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นคือเราไม่ได้ทำสเปคเดียวกัน พยายาม ทำให้มันได้หลายๆลาย หลายๆลวดลาย นะครับตอนนี้ก็ทำกันหลายคน เด็กๆก็มีนะครับเด็กๆก็มาดูช่วยกัน ช่วยกันยิบช่วยกันจับก็ถือว่าเป็นการฝึกกันภายในตัวนะครับ ก็จะทำในลักษณะนี้นะครับทุกปีทุกปี เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง การทำกระทงก็ทำเพื่อให้ พี่น้องครับที่ไม่สามารถ ทำเองได้นะครับอย่างเช่นไม่มีพวกวัตถุดิบ ที่จะมาทำ ก็สามารถว่าลอยกระทงก็มาเอาตรงนี้ได้นะครับ ทางกรรมการหมู่บ้านก็จะจัดเตรียมเอาไว้ นะครับการผูกผ้าก็จะดูสวยงามเหมือนกันครับ คือไม่ได้จัดอลังการนะครับคือเป็นระดับหมู่บ้าน นะครับนี่คือกระทงนะครับที่ ทำสำเร็จแล้ว ในใดมีการทดลองก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วมานั่นเลย คือทำเสร็จประดับเสร็จเรียบร้อย ก็นำมาไปลอยน้ำดูก่อนว่ามันลอยหรือว่ามันจะจม นะครับถ้าหากเช็คดูแล้วมันลอย ก็สามารถนำมาประกอบได้นะครับเป็น ร้อยสองร้อยอันนู่นแหละครับทำเผื่อชาวบ้าน ว่าวันพรุ่งนี้คนจะมาลอยกระทงกันเยอะ นะครับเดี๋ยวจะพา พี่น้องไปชมอีกนะครับในวันพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูพอประมาณพอสังเขปเพียงเท่านี้ นะครับขอขอขอบคุณนะครับ ขอสวัสดีนะครับ